พี่โหน่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตุ๊กกี้อะไรวันนี้
ไปทำอะไรมาหล่ออ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อนะครับตุ๊กกี้
ไปทำอะไรมาหล่อ
เอ๊ะตุ๊กแกนี่
เขาถามก็ถามก็บอกสิคะ
ผมไปทำอะไรมาผมไปทานกาแฟมาไงฮะ
ทำอะไรหล่อ กาแฟอะไรคะ
เอ้าจะกาแฟอะไรตายนี่ตกเทรนมะเนี่ย
แซม
ฮะลูกขวัญ
ก็ซื้อไปไม่ใช่เหรอ
ก็ซื้อไปไม่เหรอให้แม่ทานไม่เหรอ
ใช่ ใช่ กินแล้วแบบ
ถามเหมือนอยากจะได้ฟรีสักสิบกล่องเลยเนี่ย
กินอะไรบอกเขาสิ
โหน่งคอฟฟี่ไงฮะ
โหน่งคอฟฟี่ใช่ไหมคะกินแล้วดีมากเลยค่ะกินเวลาไหนก็ได้
แล้วเคยเคยกินแล้วเหรอ
เคยแล้วค่ะ
เขาซื้อไปสองครั้งแล้ว
นะ เคยไปสองครั้งแล้วนะ
ใช
อ่ะก็ต้องมาทานบ่อยๆติดต่อกันเรื่อยๆนะ
่ แล้วก็จะหุ่นดีแบบนี้เลย อุ้ยหลอก
คุณจ้าปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่จ้าเอ๋
เออจ้าเอ๋คุณดาวทำงานได้แล้วนะกระโปรงสั้นไปนะไปเปลี่ยนด้วย
อยากอยากได้สั้นกว่านี้จริงๆแล้วอะ
โอ้ยมันก็ต้องก็ไม่ต้องใส่
พี่นงไหนๆก็พี่นงรีบแล้วใช่ไหม
ไปละ
เอาดีโอ้ย ไม่ใช่ พัก
ผมทำงานก่อนนะครับ อย่ารบกวน
เขารอคุณอยู่คนเดียวในสตูอ่ะคุณเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ้าวโอเค นานแล้วด้วย
รออยู่คนเดียวอ่ะ พี่โหน่งมาแล้ว
น้องเสีย
อยู่นี่
นะ
นั่นไงครบนั่งรออยู่คนเดียวอ่ะ
อ้าว
เนี่ย มาตั้งนานแล้วมา มาตั้งแต่สิบโมงแล้วแต่งตัวนานมาก
ดีนะครับ
เราใส่แมสอะไร
เออ
เดียวกันเลยนะ
เฮ้ยผัวเมียผัวเมียผัวเมียเขาเจอกันโอ้ย
จะเปลี่ยนไป อุ้มใช่ไหม
อันนี้ อันนี้คืออันนี้เป็นผัวเก่าค่ะนี่ผัวเก่า
นี่ของเรา
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวอัดได้กับวันนี้
พอแล้วมั้งเราอ่ะเออ
โอ้เหรอ
อ่าวันนี้เจอกันนะ
เจอกัน
ยินดีกับครูที่ยังแสดงความยินดีอ่า
ยินดีแล้วค่ะ
เราอะไหนไหนของขวัญให้ครูอะ
ของขวัญ
เออ
อยู่ในนี้ครับ
นี
เอาออกมา
่
อยู่ในนี้ไง
เอาออกมา
ครูอยู่ในใจเสมอ อะไรนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปสองงานน้องซีมียัง
ถ้าใส่เนี่ยถ้าใส่มาดีๆเดี๋ยวก็เริ่มงานได้แล้ว
กูอยากรู้ว่าจิตใจลึกๆคุณคิดอะไรอยู่ซี ฮะ เมื่อคืนก็ฝันถึง
ฝันถึงว่า
ฝันถึงเอมมี่
มานี่มา
ทำงานกันนะ
เฮ้ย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  สามช่า Channel จุ๊บจุ๊บ